หน่วยการสื่อสาร กิจกรรมเสริมประสบการณ์ เรื่องความหมายของการสื่อสาร ห้องเรียนครูจ๋า
สวัสดีค่ะเด็กๆ ตอนนี้เราจะเรียนหน่วยการสื่อสารค่ะเด็กๆ เด็กๆ เรามา ออกกำลังกายเคลื่อนไหวบริหารร่างกายกันก่อนดีไหมคะ อย่างแรกเลยคือเด็กๆ ยกนิ้วขึ้นมาค่ะ กำกำเบเบนะคะกำกำเบเบกำกำเบเบ มือข้างลำตัวยักไหล่ค่ะเด็กๆ ยักไหล่ขวา ยักไหล่ซ้าย ยักไหล่ขวา ยักไหล่ซ้าย แล้วก็ยัก ยัก ยัก เก่งมากค่ะ ปรบมือเป็นจังหวะ10 ครั้ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 พร้อมที่จะเรียนกันหรือยังคะเด็กๆ พร้อมแล้วใช่ไหมคะ การสื่อสารอย่างแรกเลยคือ วันแรกเนี่ยครูจ๋าก็จะสอนเกี่ยวกับ ความหมายของการสื่อสารค่ะเด็กๆ วันที่2เพศของการสื่อสารค่ะ วันที่3นะคะในการสื่อสารค่ะเด็กๆ วันที่ 4 คุณครูจะสอนเกี่ยวกับอะไรคะ มารยาทในการสื่อสารค่ะ และวันศุกร์ครูจ๋าจะสอนเรื่องประโยชน์ของการสื่อสารเด็กๆ มาเรียนรู้เกี่ยวกับความหมายของการสื่อสาร การสื่อสารหมายถึงอะไร การสื่อสารหมายถึง การส่งสารไปยังผู้รับ ผ่านช่องทางต่างๆมากมายสื่อสารจะมีทั้งการสื่อสารที่เป็นการสื่อสารทางเดียว และ การสื่อสารสองทางค่ะเด็กๆ เด็กๆคะ การสื่อสารทางเดียวก็คือเด็กๆกำลังดูทีวี เด็กๆกำลังดูคลิปครูจ๋าสอนการ สื่อสารสองทางนะคะก็หมายถึง มีผู้รับและก็มีผู้ส่งคำว่าผู้รับผู้ส่งก็คือ ครูจ๋ากำลังโทรศัพท์ไปหาใครดีนะ สวัสดีค่ะ เอ๊ะวันนี้คุณครูจะโทรหาใครดีนะ สวัสดีค่ะน้องยูโรการตอบรับ น้องยูโรก็รับโทรศัพท์ครูจ๋าใช่ไหมคะ เรียกว่าการสื่อสารสองทางมีการคุยพูดจาโต้ตอบกันค่ะเด็กๆ เด็กๆพอจะเข้าใจหรือยังคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูจ๋าก็ได้มาบอกเด็กๆ เกี่ยวกับความหมาย ของการสื่อสารนะคะ ความหมายของการสื่อสารมีด้วยกันสองทาง หนึ่งอะไรคะเด็กๆ เป็นการสื่อสาร ทางเดียว ไม่มีผู้รับไม่มีการตอบรับกลับมา ข้อ 2 ก็คือ การสื่อสารสองทาง มีการพูดจาโต้ตอบมีผู้รับสารหรือมีผู้ส่งสาร สำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะ ครูจ๋าจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมท้ายบทเรียนค่ะ กิจกรรมท้ายบทเรียนของเราวันนี้ ครูจ๋า ถามเด็กๆว่า การสื่อสารมีทั้งหมดกี่ทางคะเด็กๆให้เด็กๆอัดคลิปและตอบครูจ๋ามานะคะว่ามีกี่ทางอะไรบ้างค่ะเด็กๆก่อนจากลากันไปวันนี้นะคะครูจ๋า มีอะไรคะ มีความรู้ เล็กๆน้อยๆมาฝากเด็กๆค่ะ ช่วงนี้เรายังอยู่ในอะไรคะใน ช่วงสถานการณ์ การแพร่ระบาดของเชื้อโรคโควิด -19 นะคะก่อนออกจากบ้านทุกครั้งให้เด็กๆ สวมใส่หน้ากากอนามัย เมื่อไปอยู่ในที่ชุมชน นอกบ้านให้เด็กๆเว้นระยะห่างจากผู้คน 1-2 เมตรอย่างที่ 3 ให้เด็กๆล้างมือ ด้วยอะไรคะ ด้วยน้ำสะอาดเจลแอลกอฮอล์นะคะทุกครั้ง สำหรับคลิปนี้นะคะ ครูจ๋า ลาไปก่อนนะคะเด็กๆบ๊ายบาย